สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เวลาเดิม สิบแปดจุดสามศูนย์ น ของทุกวันในเรื่องการเกษตรนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการบำรุงต้นพืชของเราด้วยเจ้าสิ่งนี้กันนะครับ คือซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำนี่นะครับ ในซีอิ๊วหวานและซีอิ๊วดำนี้นะครับ จะมีปลาหมักจากทะเล แล้วก็ยังมีน้ำตาลทรายแดงที่สามารถบำรุงต้นพืชของเราได้ด้วยนะครับ ขนาดในขวดนี้นะครับ ยังเขียนว่าเด็กสมบูรณ์เลยนะครับ ต้นไม้ของเราจะไม่สมบูรณ์ได้อย่างไรครับ ตามมาดูวิธีการทำกันเลยครับ โดยวัสดุและอุปกรณ์ในวันนี้จะมีซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวาน ช้อน เครื่องดื่มชูกำลัง น้ำซาวข้าว แล้วก็น้ำเปล่าจำนวน ห้า ลิตร เราจะนำทั้งหมดนี้นะครับ ลงไปผสม ในน้ำเปล่าจำนวน ห้า ลิตรนี้นะครับ โดยเราจะใช้น้ำซาวข้าวจำนวน หนึ่ง ลิตร ในน้ำซาวข้าวนี้จะมีวิตามินต่างๆเยอะแยะมากมายที่จำเป็นต่อต้นพืชของเราทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดี และหลังจากนั้นเราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังจำนวนหนึ่งฝา ในเครื่องดื่มชูกำลังนี้นะครับ จะช่วยเร่งรากและช่วยให้พืชของเราแข็งแรงใบเขียวขึ้นขั้วเขียวขึ้นนะครับ แล้วก็พระเอกของเราในวันนี้เลยนะครับ คือซีอิ๊วหวาน เราจะใช้ซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำนี้นะครับจำนวน สองช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะครับ เทใส่ลงไปเลยครับ ในซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำนี้นะครับ จะมีปลาทะเลในการหมัก แล้วก็ยังมีน้ำตาลทรายแดงและมีธาตุอาหารต่างๆ ที่จำเป็นต่อต้นพืชของเราแน่นอน หลังจากนั้นเราจะทำการคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ และเมื่อเราทำการคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการลดรากทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโต ติดดอกออกผลเร็ว แล้วทำให้รากของต้นพืชของเรานะครับ ได้ออกหาอาหารได้เร็วขึ้น และแข็งแรงขึ้น ตามมาดูกันเลยครับ สำหรับต้นชวนชมที่ออกดอกงามๆนะครับลดลาดไปเลยครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ในการลดลาดเราจะลดลาดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วก็สำหรับต้นพืชที่โทรมๆแบบนี้นะครับเราก็ลดลาดไปเลยครับทำให้ต้นพืชของเรานะกลับมาเจริญเติบโตงอกงามได้เหมือนเดิม ต้นบ้าแดดหรือว่าต้นคุณนายตื่นสายนะครับลดลาดเพื่อบำรุงเดี๋ยวดอกของต้นคุณนายตื่นสายก็จะออกมามากมายเลยนะครับนี่ก็ออกมาแล้วนะครับ ลดลาดไปเลยครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งในการใช้นะครับน้ำเพื่อบำรุงต้นไม้ในครั้งนี้เราต้องใช้ให้หมดภายในคราวเดียวเพราะจะเกิดการเน่าเสียได้ สำหรับต้นแคนตัสนี้นะครับเราก็สามารถลดรากได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับลดรากมากไม่ได้นะครับเพราะว่าต้นแคนตัสจะตายนะครับและเน่าเสีย แล้วก็ต้นดอกไม้นะครับสวยๆนะครับออกดอกสวยๆเราก็ลดรากได้ เพื่อทำให้ต้นไม้ของเราติดดอกออกผลเร็วเหมือนเดิมนะครับและคลิปนี้ในการใช้ซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำในการบำรุงต้นพืชถ้าใครคิดว่าทำไม่ได้นะครับลองเอาไปทำดูครับและคลิปนี้ถ้าเพื่อนมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม